สวัสดีครับ ผมอีกแล้วมาร์คคนบนฟ้านะครับวันนี้ก็วันไหว้พระจันทร์นะครับนี่ดูพระจันทร์ นี่ครับ พระจันทร์นะครับ พระจันทร์เนี่ย นี่ครับ ไหว้พระจันทร์ สวยงามครับพระจันทร์ นี่ครับก็จัดโต๊ะไหว้พระจันทร์ ของไหว้พระจันทร์นะครับขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่แต่พระจันทร์ไม่ขึ้นทางไม่อยู่ทางนี้นะครับเนี่ย แต่จะอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ นี่มาจัดขอพรรอ เวลานะครับ รอเวลา ไหว้ พระจันทร์ นี่ครับ นะครับผม จัด ของไหว้พระจันทร์นะครับ รอเวลาไหว้ แล้วรถยังไม่เก็บเข้ามานะครับ รถ เยอะแยะเลย มาซ่อมอยู่ข้างนอกอีกครับ อยู่ซ่อมรถ พระราม 5นะครับอาร์มอเตอร์ ใครที่อยู่แถวพระราม 5เราเข้ามา เช็ค รถมาซ่อมปรึกษา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้นะครับ นี่กำลังจะทำ นี่ตั้งศาลนะครับ ออฟฟิศ ที่ตั้งศาลนะครับศาลพระภูมินะครับศาลปู่ย่าก็เดินหน้าครับ จะขึ้น อู่ใหม่นะครับทำศาล ตั้งศาลใหม่กำลังทำตรงนี้ทำนะครับเนี่ย ทำแท่นขึ้นมานะครับ นุ่นพระจันทร์ครับพระจันทร์เราจะไหว้ แท่น ไหว้พระจันทร์นะครับ ขอพรขอพบเจอสิ่งดีๆนะครับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับใครที่ทำกิจการ วันนี้เดี๋ยวผมขอไหว้พระจันทร์ก่อนนะครับวันไหว้พระจันทร์